ปีศาจงูแสนสวยตอนที่ 41 ปรากฏออกมา เอื้อ ท่านอาวุโสท่านกำลังทำอะไรนะยุนหลางยุนหลางตื่นขึ้นมาสิ หยุดเถอะท่านต้องการที่จะทำอะไรท่านอาวุโส ข้าก็สัญญากับท่านไปแล้วนี่ว่าจะสืบหาให้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์น้ำท่วม
เจ้างูขาวตัวน้อย เจ้านี่ช่างไร้เดียงสายิ่งนัก เจ้าคิดจริงๆอย่างนั้นหรือว่าสิ่งที่ข้าต้องการนั่นคือการให้เจ้าสืบหาคนร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังน่ะ
ท่านจะบอกว่าไม่มีอะไรอยู่เบื้องหลัง นี่ท่านโกหกข้า ที่ท่านปรากฏตัวที่คูเมืองในตอนนั้นก็เพื่อช่วยพ่อค้ามนุษย์นั่นจริงๆ เช่นนั้นแล้วเด็กที่หายไปเหล่านั้นก็เกี่ยวข้องกับท่านด้วย
ข้าก็คิดว่าคนยาน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับปีศาจตัวน้อยเช่นเจ้าที่จะทำให้หลับไหลไปสักระยะหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีความสามารถอยู่บ้างนะ ส่วนข้อสันนิษฐานของเจ้า เจ้าจะคิดอย่างไรก็เรื่องของเจ้าเลย ข้าไม่ได้ต้องการเด็กพวกนั้นอีกต่อไปแล้ว และพวกเขาก็ยังปลอดภัยดีอยู่ในขณะนี้ เจ้าสามารถพาพวกเขาออกไปได้เมื่อพิธีสิ้นสุดลง เพราะตอนนี้สิ่งที่ข้าต้องการทั้งหมดอยู่ที่ผู้ชายคนนี้แล้ว
สิ่งที่ท่านต้องการอยู่ที่ยุนหลางอย่างนั้นหรอ พิธีกรรมอย่างนั้นหรอ
การละครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วมีจอกแหนชนิดหนึ่งลอยมากับกระแสน้ำ มันได้เห็นผู้คนบนผืนแผ่นดินที่หัวเราะและเสียใจ แต่มันก็ทำได้เพียงแค่ผ่านไปและไม่ได้เข้าใจอะไรเลย ส่วนโลกใต้น้ำนั้นก็ปั่นป่วน มันได้เห็นนักล่าที่แข็งแกร่ง แต่นั่นก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับมัน ในวันหนึ่งที่จอกแหนคิดว่าวันตายของมันได้มาถึงแล้ว ช่างมีขนาดเล็กเสียจริง มันก็ได้พบกับท่านหญิงคนหนึ่ง มันช่างบังเอิญเหลือเกินที่ข้ากำลังต้องการใครสักคนที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนข้า หลังจากวันนั้นท่านหญิงก็กลายเป็นความหมายเดียวในชีวิตของมัน ฮวนโม่ เจ้าจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนอย่างหนัก เจ้าจะต้องอยู่กับข้าตลอดไป คำสัญญาแห่งชีวิตนั้นช่างสวยงาม นางเกือบคิดว่ามันจะเป็นจริงได้ การฝึกฝนนั้นต้องใช้เวลาหลายปี พอนางตื่นขึ้นมา นางก็ได้พบว่านางต้องกลับมาอยู่ตัวคนเดียวอีกครั้ง นายหญิง ได้ล่วงลับไปแล้ว ไม่ นายหญิงยังคงไม่ตาย นายหญิงได้สัญญากับข้าแล้วว่าจะอยู่กับข้าตลอดไป ดังนั้นไม่มีทางที่นายหญิงจะทิ้งข้าไป ข้านั้นต้องขอบคุณงูขาวตัวน้อยจริงๆ เพราะข้าไม่ได้คาดคิดเลยว่าลูกหลานของผู้ชายคนนั้นจะมาที่นี่ด้วยตัวเอง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับผู้ชายคนนั้นจะต้องจ่ายด้วยทุกอย่างที่มี เป็นเพราะข้าปกป้องนายหญิงได้ไม่ดีพอ ข้าไม่ควรที่จะปล่อยให้นายหญิงต้องอยู่ตัวคนเดียว เพราะเหตุนั้นนายหญิงถึงได้ถูกดึงดูดโดยผู้ชายคนนั้น
มับ
เจ้า
ในที่สุดก็ได้พบ จงรีบพาข้าไปเร็วเข้า ไปหาในท่านของเจ้า เอื้อ โยนหลาง
แน่นอนอยู่แล้วข้าจะพาเจ้าไปพบกับนายหญิงอย่างแน่นอน แต่ไปในรูปแบบของการเสียสละนะ และข้าก็เดาได้เลยว่านายหญิงจะต้องอยากพบเจ้าแน่ๆ การรวบรวมพลังงานกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ เมื่อเวลานั้นมาถึงเจ้านั้นจะต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน
ข้าใช้พลังปีศาจไม่ได้ พูดบ้าอะไรนะข้าไม่มีทาง ยอมตายที่นี่อย่างเด็ดขาด โยนหลาง ไม่นะโยนหลาง โรงละครขนาดเล็ก เกิดอะไรขึ้นกับข้ากัน กลับไป มีอะไรอย่างนั้นหรือ อะ นี่ข้าทำอะไรลงไปเนี่ย ข้าสะบั้น มันช่างน่าอายยิ่งนัก ปีศาจงูแสนสวยตอนที่ 42 มันยากมากเลยที่จะหาคนที่ข้าไว้ใจได้ ข้าจะมาตายที่นี่ไม่ได้
นี่
เจ้าคือใครกัน
ไม่ใช่ว่าท่านต้องการที่จะพบข้าหรอกหรือ ข้าเองก็อยากจะพบท่านเหมือนกัน ข้านั้นรอท่านมานานหลายปีแล้ว วนหลัง
อ่ะข้าขยับร่างกายไม่ได้ อยากจะพบกับข้าอย่างนั้นหรือ ข้าคิดว่าเจ้าต้องการชีวิตของข้ามากกว่านะ นายหญิงของปีศาจน้ำ และผู้ที่สาปแช่งครอบครัวของข้า นั้นก็คือเจ้าเองนี่ เกิดอะไรขึ้น ทำไมนางถึงได้ทำหน้าเช่นนั้นกัน
เราทั้งคู่ต่างตกลงปรงใจกัน ผูกมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่คือเจ้าหนูตัวใหญ่ทำสิ่งนี้ไว้อย่างนั้นหรือ
กล้ามากนะที่มาทำการเคลื่อนไหวอย่างลับๆท่ามกลางความรักเช่นนี้ ไอ้สารเลวนี่ หลัวเฉิน ไอ้คนทรยศ
อาคมป้องกันที่ร่ายลงไปบนสายใยแห่งรักกำลังถูกกระตุ้น เจ้าหนูตัวใหญ่นั่นไปอยู่ที่ไหนของมันกัน ไปดูตรงนั้นสิ คงต้องรีบหาทางเปลี่ยนกลับแล้ว นี่มันอันตรายกว่าที่คิดไว้มาก เจ้าเด็กนั่นหวังว่าจะหนีไปได้อย่างปลอดภัยนะ ชิ เสี่ยวชีรีบปีนออกไปจากตรงนี้เร็วเข้า
แล้วท่านล่ะ
ข้ามีแผนของข้าอยู่แล้วท่านไปก่อนได้เลย ยังอยากที่จะหนีอีกไหม โอ้กล้ามากเลยนะที่คิดเผชิญหน้าเพียงตัวคนเดียวเช่นนี้ ก่อนที่ข้าจะเดินทางมายังที่แห่งนี้ข้าได้รายงานเรื่องนี้ไปที่หน่วยปราบปรามแล้วในไม่ช้าก็เร็วคนจากหน่วยปราบปรามก็จะมาถึงที่นี่ข้าแนะนำให้เจ้ารีบหนีไปก่อนที่จะถูกจับกุมนะ อย่าพยายามหลอกข้าเลยถ้าเจ้ารายงานเรื่องนี้ไปแล้วจริงๆมันคงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องใช้ประทัดกับหนูตัวนั้นโจมตีหรอกข้าพูดถูกไหม เด็กๆที่อยู่ข้างนอกนั่นก็ไม่ได้หนีไปไหนแต่อย่างใดดังนั้นข้าจึงต้องขอบคุณเจ้าก่อนส่วนหลังจากนี้ก็ต้องมาลุยกันสักตั้งไปจับตัวเขาเอาไว้ โอ้ งี่เง่าแค่เด็กผู้หญิงตัวคนเดียวก็จับเอาไว้ไม่ได้อีก หัวหน้าตอนนี้เรามีเด็กน้อยกว่าที่วางแผนเอาไว้หนึ่งคนเรายังคงจะเดินทางกันในคืนนี้อยู่ไหม น้อยกว่ากำหนด มันไม่ครบใช่ไหมนำตัวเจ้านั่นมา ดิ้นรนขัดขืนเจ้าคนทรยศจงเชื่อฟังแต่โดยดีซะ จีเฉิงเนาะจีเฉิงเจ้าคิดว่าข้าจะมองไม่เห็นความหรูหราของเจ้าหรือไงเจ้าคิดที่จะฉวยโอกาสในช่วงที่ชุลมุนขโมยเงินของข้าไปสินะ ไหนมาดูซิว่าเจ้ามีสิ่งนั้นจริงๆหรือไม่ นั่นคือเงินของข้าเราต่างตกลงอย่างชัดเจนกันแล้วว่าถ้าข้าช่วยเจ้าหาเด็กเจ้าก็จะให้เงินกับข้าแต่จนถึงตอนนี้ข้าก็ยังไม่ได้แม้แต่เหรียญเดียวทางที่เจ้ารับปากกับข้าไว้แล้ว ชิมาดูกันว่าเจ้าจะทนได้อีกนานแค่ไหนมับในตอนนี้ได้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้หนีไป เช่นนั้นแล้วข้าก็จะใช้เจ้าแทนคนที่หายไปก็แล้วกัน <coughs> ตามแผนเดิมคืนนี้เราจะเดินทางไปที่ทะเลสาบชิงหัวกันขอรับหัวหน้า อะนั่นมัน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ และถ้าเรื่องไหนติด LC แล้วก็ช่วยแจ้งให้กับทางช่องทราบด้วยนะคะ